สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวขวัญใจคนจนช็อกถูกอดีตแฟนสาวบุกทุบร้านพัง เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2558 ร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ ขำประไพตำรวจสายตรวจประจำตู้ยามป่างิ้วตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง ได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุ 191 ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวถูกพังร้านได้รับความเสียหาย เหตุเกิดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญใจคนจนหมู่ 1 ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าที่สายตรวจจำนวนหนึ่ง ที่เกิดเหตุพบร้านก๋วยเตี๋ยว สภาพถูกทุบทำลายข้าวของ ในร้านได้รับความเสียหาย ตกกระจายเกลื่อนร้านสอบถามนางรัชากร วันสุนทรธรรมอายุ 41 ปีเจ้าของร้านเล่าว่าตนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวดังกล่าวขายให้ลูกค้าในราคาชามละ10 บาท ให้คนที่เดือดร้อนเรื่องเงินมาทานได้ก่อนหน้านี้ตนได้คบหากับหญิงสาวคนหนึ่งกระทั่งได้เลิกลากันไปต่อมาหญิงสาวคนดังกล่าวพยายามกลับมาขอคืนดีแต่ตนไม่อยากคุยด้วยเพราะเห็นว่าอดีตแฟนสาวได้มีแฟนใหม่ไปแล้ว จึงพยายามหลบเลี่ยงไม่พบกระทั่งวันนี้อดีตแฟนสาวได้โทรศัพท์มาหา พร้อมบอกว่าจะมาตกลงพูดคุยที่ร้านแต่ตนไม่ยอมไปพบตามที่ร้องขออดีตแฟนเก่าจึงเกิดความโมโหได้ทุบประตูร้านแล้วพังเข้าไปในร้านทำลายข้าวของในร้านทั้งหมดจนได้รับความเสียหาย นางรัชกรกล่าว ด้านร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์กล่าวว่าจากการสอบถาม ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั่งรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน2 คนน่าจะเป็นแม่กับลูก ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวง และไม่พอใจอะไรบางอย่าง จึงเรียกเจ้าของร้านให้มาคุยปัญหาแต่เจ้าของร้านไม่ยอมมากระทั่งเกิดเหตุดังกล่าว ซึ่งทาง ผู้เสียหาย ก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนแล้วหลังจากนี้จะได้เรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนและหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ